การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาตามแนวทางของพระโต้งก็คือเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลข ปริศนาครับผมก็รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันว่าจะได้ ตัวใดมาฝาก FC นะครับเนาะสำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผม มื้อนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับผมตั้งแต่เช้าๆนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังรอ อาจารย์อยู่ครับพอดีอาจารย์ก็ กำลังสันเข่าครับผมพอดี ช่วงเช้าอาจารย์บ่ค่อยสำบายปานใดเนาะครับมื้อนี้ก็เลยยังรอที่ ด้านนอกอยู่ก็ยังบ่ทันได้กล้าเข้าไปรบกวนอาจารย์ครับผมก็ รออีก ไม่กี่นาทีครับผมหรือว่า ถ้าจนกว่าจะได้เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางของพระโต้งก็มี เลขปริศนาแล้วก็ เลขของขันน้ำมนต์ว่าอาจารย์จะสรุปให้เป็นตัวใดสำหรับแนวทางวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นี้ครับผมก็รอรับชม รับฟังไปพร้อมๆกันกับทางช่องก้า พารวยครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ย่างชมบรรยากาศรอบๆวัดหรือว่า ภายในวัดก่อนครับผมว่า ร่มรื่นขนาดไหนเวลาฝนตกเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ฝนตกรินปล่อยๆแน่จักหน่อยครับผม หลังจาก ย่าง ชมเบิ่งแล้วก็สิได้พาไปเบิ่งแนวทางครับผม มื้อนี้ก็สิได้เดินทางไปต่อก็คือ วัดถ้ำวังสามหมอครับผมจะได้พาไปตามแนวทางของ อาจารย์ในถ้ำก็คือเลขหลักร้อยครับผมแล้วก็ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเนาะครับเนาะงวดที่แล้วนี่ก็เข้า ครับว่าจะ ได้คู่ใดงวดนี้คัดพิเศษครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นโพครับผม น่าจะเป็นต้นโพกำลังใบกำลังสิแตกสีทองนะครับเด้อนี่ใบกำลังแตกสีทองครับผม เดี๋ยวก็ เบิ่งไปพร้อมๆมันหาที่เกิดปรากฏการณ์คือ เปลี่ยนใบเปลี่ยนสีครับผมเป็นโพด่างครับผมเป็นโพด่างเนาะครับเนาะ แล้วก็ หาที่ อีกไม่กี่วันกี่อาทิตย์อาจจะเป็นสีทองเมื่อต้นก็จะได้มาขอโชคขอลาภไปขอแนวทางไปฝาก FC ครับผม วันนี้ก้าก็สิได้พาไป เบิ่งแนวทางของ พระโต้งครับผมว่าได้มาตัวใดแปลออกมาแล้วเป็นตัวใดก็ตามมาเลยครับ
โอ้ยลืมแว่นหลายแนวเลย
6 7 ตัว ลง
งวดนี้แห้งง่ายตัวนี้หงเจ็ดตัวเจ็ดตัวลงลาง
ล่าง ง่ายบ่แม่
งว จ้าง่ายแต่งวดที่แล้วปลาสามตัวลงลางบ่ตายนี่เนาะจ้ะ
พี่น้อง
83 ตรงๆ
มื้อนี้กันเขียนแล้วก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้อง เพื่อจะได้นำไปลงทุน ในการซื้อ ลอตเตอรี่ครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับทางช่องก็ให้ไว้ ก็เป็นแนวทางเด้อครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดพี่น้องก็เบิ่งให้ดีๆครับก่อนสิลงทุนครับ
ที่ว่ากันมันยังมีหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับแม่นครับ6กับ9ตัวเดียวกัน
กัน เอาตามนี้กันไป
อ่ะบัดนี้ก็สิให้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับขากล่องจังน้อยกันครับ
อาจารย์สรุปให้ฟังครับผมว่าสิเป็นมาแบบใดเนาะ
โอ้ยพุทธา
ขันน้ำมนต์นี่ มันน่ะ เบิ่งมันคือหลายตาหลายตัวก็ลูกก็สิเน้นให้อยู่คือจังว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวเอากัน เดี๋ยวเด้อ ครับอาจารย์
ครับผม
ไปทางนั้นอีกนิดนึงจ้ะ
ครับ เพราะว่าหาเที่ยเพิ่น เบิ่งในคลิปย้านเพิ่นลายตา
เพิ่นสิว่าคือกลับหัวติ
ครับ จะค่อยให้อาจารย์อธิบายให้ว่าเป็นมาแบบใดครับผม สำหรับปริศนาธรรมและขันน้ำมนต์ครับผมคลิปเดียวจบเลยเนาะครับวันนี้
แม่น
คลิปเดียวจบ สายมือนี่เป็นปริศนาธรรมเนาะ
ครับปริศนาธรรม
สายมือเป็นปริศนาธรรมขวามือเป็นปริศนาธรรม
หัวตัว โอ้
สายมือของพระอาจารย์แต่ขวามือของข้าง
แม่นครับเว้าจั่งใดก็ถือเพราะว่าอยู่คนละฝั่งอยู่ครับ <laughs>
ครับมันถือมัด ครับ
นั่นล่ะปริศนาธรรมก็มี ที่ว่านกกับเต่าสามตัวขึ้นบนนั่นล่ะพ่อ
นกกับเต่าสามตัวขึ้นบน
แม่นจะตีเป็นตัวใดแปลออกมาเป็นตัวใด
นกกับ นกนี่แหละผมก็บ่ค่อยนั่นปานใด
นกกับเต่าสามตัวขึ้นบนเนาะ
แม่น
หงส์เจ็ดตัวลงล่าง
ครับ หงเจ็ดตัวลงล่าง
ไอ้ หลวงพี่เล่าก็ตีกันไว้
เอาตาม อ่ะ
เป็นสองคู่แม่นบ่
ครับ
โอ้เป็นสามคู่บัดนี้ตัวกันคือ97เนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่แรกเป็น57 67
5 7 6 7 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ
จ้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันได้หันหัวให้
ครับ แม่นครับหันขึ้นหันลงให้
ได้หันหัวให้
ที่จริงบ่หลายหางครับมี 5 7กับ6
ครับ
7เท่านั้นครับ
ครับ
ครับแม่นพ่อ และมักพร้อมเลขตัวนี้ลูกก็มัก
โอ้เลขตัวมากพอมันบ่อาจารย์ครับ
แม่น
มักตัวใดครับอาจารย์
มักสองตัวสองคู่นี่แหละที่ว่ามัก
สองคู่บน
57กับ67ครับผม
57 กับ 67
แม่น
ค่ะ
แต่เลขในขันน้ำมนต์ก็มีพร้อมอยู่นี่
อ๋อเลขในขันน้ำมนต์ก็มี
อ๋อ
มันเป็นตัวเดียวกันพร้อม
พร้อมเนาะ
มี67ครับชนกันกับ67
ชนกันกับ67กับ
ครับ
97เนาะคันสิมาตัดทางนี้เนาะ
ครับ 67กับ76เลยครับผมขันน้ำมนต์ก็กลับให้พร้อม
ตัวนี้ลูกอยากตีเป็นจังซี่อ๋อเดี๋ยวนะ เพราะว่าตัวแรกมันมีแล้วตัวนี้ลูกอยากเอาให้มันเป็นจังซี่แหม
อ๋อก็ได้ครับแล้วแต่พระอาจารย์เด้อ
อ๋อเป็น
อ๋อ 79ครับผม
แม่น
879บ่ครับ
ครับ
พอ67มันก็อยู่ในหันอยู่แล้วติ
แม่น
แล้วก็หมุนขึ้นในพร้อมครับผมก็เป็น 79
อ๋อแม่นแม่นแม่น แม่นอยู่
7 และ 79
ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อก็มีเงาไฟนะครับเพราะเมื่อนี้มันฝนตกก็เลยต้องเปิดไฟครับ
ฝนตก
บ่เห็นบ่เอา
ก็เลยมีเงาบัง
บ่เป็นหยังจ้าเห็นอยู่
ครับ
แต่ที่จริงปิดหลอดไฟหลอดนั่นสิดีอยู่
โอ้บ่ได้มันสิมืด
มืดเลยครับ
บ่มืดบ่มืดเด้บ่มืดสิพอดี กล้องมันสินั่นพอดีเลย
ปิดลองมึงดูล่ะลูก
ลองปิดลองมือดูสิ
โอเคโอ้พอดีพอดี
นั่นเด้ นั่น
พอดีงามเลยครับ
แจ้งพอดีงามเลยค่ะ
มันตัวเลขจะงามบาดนี้
ครับชัด
ชัดแล้วบ่
อ่ะสำหรับแนวทาง
ชัดแล้ว
นี่ล่ะตัวเลขขันน้ำมนต์ก็มี5ตัว
ครับ
ที่ลูกจับออกมาให้จะเป็นจังซั่น
ตัวเน้นเป็น
แม่น
46แล้วก็86กับ49ตัวเน้นก็คือตัวที่วงกลมไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับสำหรับ3ตัวมี467แล้วก็879ครับผม นอกเหนือผู้ใดอยากมักจับเอาก็ลองจับเอาพิจารณาเบิ่งก็ได้หาเที่ยผู้ใดมักแตกต่างกัน
แม่นจับ แม่นถ้าบ่มัก ถ้าบ่มักตามที่จับให้
ครับ
เพิ่นป้องเถอะดอกไอ้ FC
แม่นครับ
แต่ว่าพี่น้อง FC ส่วนมากเพิ่นกะปองอยู่เนาะ
แม่น
สำหรับเลขขันน้ำมนต์นี่ พี่น้องไปตัดเองจับเองได้ครับ ส่วนเลขปริศนาธรรม ปริศนาธรรมนั้นอาจารย์เพิ่นแปลให้แล้วถ้าพี่น้องมีความคิดอยากแปลแตกต่างออกไปอีกก็ได้ครับ ที่เราแปลให้ก็มี543 643ครับเป็นตัวเลขมาแล้วครับ
แม่น
แล้วก็มี 5767นี่ครับ
ที่ลูกมักเนาะ
ครับ
6กับ9อาจสิเป็นตัวเดียวกันก็เลยกลับหัวไว้ให้เป็น 97ค่ะ
ครับ เพราะว่าหงส์7ตัวลงรางหงส์ก็คือจ่ายตัวอยู่แล้วเนาะครับ7นี่ครับ
6 6 4 3ครับผมตัวที่อาจารย์มักนะครับ
ที่ลูกมัก
แล้วก็8 7 9
อาจารย์ นั่นแหละครับเลขตัวมาร์คของเพิ่นเด้อครับที่เพิ่นนั่น
เลขตัวมักครับผม
เฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้นะครับ
ตัวอาจารย์เน้น
เพิ่นเน้นให้ครับ
หรือพี่น้อง FC ว่าโอ้ควรสิเป็นตัวนี้ก็จับเอาก็บ่เป็นหยัง
แม่นถ้าบ่มักตามนี่ก็
คันบ่มักตาม
อันนั้นก็ได้เนาะแต่ที่ลูกมักตัวนี้
อาจารย์มื้อนี้เสียงก็บ่ค่อยดังปานใดสงสัย พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ
เราพักผ่อนบ่เพียงพอ
สวดมนต์หลายโพด
<laughs> สวดมนต์หลายก็คือ
มันงาน ทั้งงานแหน่ครับ
งานหลายบ่อาจารย์
งานศพแหน่
ครับ
ทั้งฝนก็ตก
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะในช่วงนี้ พี่น้องเห็นคักบ่เนาะครับเห็นชัดบ่เนาะอยู่ทางบ้านครับ แต่จังใดก็ถ้าบ่ชัดเดี๋ยวก็รอเบิ่งในคลิปก็ได้ครับเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ครับพี่น้อง แต่คิดว่าน่าจะชัดเจนอยู่
ครับผมสำหรับแนวทางของพระโต้งก็ได้มาฝาก FC แล้วครับผม FC ก็ลองดูแล้วก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าเลขทุกตัว มีสิทธิ์เข้าและมีโอกาสหลุดได้ครับผมสำหรับแนวทางเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาตามให้ แล้วสำหรับแนวทางของพระโต้งครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมคลิปนี้ ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ